ปัจจุบันหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนได้บูรณาการความร่วมมือในการเร่งเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบรางของประเทศตามนโยบายของรัฐบาลเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมอย่างเป็นระบบเพื่อให้การขนส่งและโลจิสติกส์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.นับเป็นอีกส่วนสำคัญที่ร่วมเดินหน้าขับเคลื่อนในส่วนนี้โดยได้ร่วมมือกับภาคเอกชนด้านระบบรางขับเคลื่อนการวิจัยพัฒนานวัตกรรมด้านมาตรฐานและการทดสอบสำหรับผลิตภัณฑ์ในระบบรางยกระดับผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับการพัฒนาด้านระบบรางในประเทศไทย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูกิจ ลิมปิจำนงผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติกล่าวว่าเพื่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางให้กับประเทศอย่างยั่งยืนการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมและโครงสร้างพื้นฐานด้านวิเคราะห์ทดสอบมาตรฐานนับเป็นอีกปัจจัยสำคัญซึ่งสวทช.จึงให้ศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หรือ พี เทค เป็นห้องปฏิบัติการทดสอบชิ้นส่วนรถไฟประเภทไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อาณัติสัญญาณของระบบรถไฟระบบสื่อสารและด้านประสิทธิภาพการใช้งานต่างๆรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมปัจจุบันที่ต้องการปรับรูปแบบจากผลิตภัณฑ์แบบเดิมไปสู่การผลิตชิ้นส่วนเพื่อใช้ทดแทนแนวระบบขนส่งทางรางที่จะมีความต้องการเพิ่มมากขึ้น
เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้เป็นเรื่องของการสอบเทียบมาตรฐานนะฮะโดยศูนย์ พี เทค ของสวทช ซึ่งมีองค์ความรู้ในการวัดมาตรฐานด้านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆ ซึ่งระบบรางนี้มีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อระบบรางเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประชาชนจำนวนมาก เรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรมก็เป็นอะไรที่เราจะต้องก้าวให้เท่าทันครับ
ขณะที่ในส่วนของกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคมพร้อมร่วมมือส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบขนส่งทางรางขึ้นในประเทศ นายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์อธิบดีกรมการขนส่งทางรางบอกว่าความร่วมมือกันในครั้งนี้นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ซึ่ง พี เทค ของสวทช.มีทรัพยากรจำนวนมากและบุคลากรที่มีความรู้ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ทดสอบที่ทันสมัยองค์ความรู้ใหม่และเทคโนโลยีล้ำสมัยรวมทั้งยังช่วยลดการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศได้อีกด้วย
จริงๆที่สวทชเนี่ยมีทรัพยากรจำนวนมากทั้งบุคลากรที่มีความรู้ตัวแลบที่ทันสมัยองค์ความรู้ใหม่ๆเทคโนโลยีล้ำสมัยพวกนี้ควรจะต้องเข้ามาช่วยการพัฒนาระบบรางมันน่าจะเป็นส่วนประกอบที่ดีมากๆเวลาทั้งสามหน่วยงานทำงานด้วยกันกรมออกมาตรฐานขึ้นมาทางสวทชมีองค์ความรู้มีวิธีเทสและทางสทรเนี่ยเขามา integrate องค์ความรู้พวกนี้เข้ามาด้วยกันได้
ทั้งนี้จะเห็นว่าความร่วมมือกันอย่างจริงจังของทุกภาคส่วนนับเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในการเดินหน้าขับเคลื่อนการวิจัยพัฒนานวัตกรรมด้านมาตรฐานและการทดสอบสำหรับผลิตภัณฑ์ในระบบรางให้เกิดผลสำเร็จรวมทั้งยังเกิดการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบขนส่งทางรางโดยคนไทยซึ่งนอกจากจะเป็นการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศแล้วยังจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้อย่างมากอีกด้วย คณิษฐาลือสัตว์รายงาน